มีข่าวสั้นช่วงเบรกจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ความคืบหน้าในการร้องมารยาททนายน้ำส้มในวันนี้ที่หมอปลาได้ประกาศว่า วันอังคารนี้จะเดินทางไปที่สภาทนายความเพื่อไปร้องมารยาททนายที่ล่วงละเมิดเด็กสิบหก เห็นข่าวจากช่องคุณพนมจิตแจ้งมาว่า หมอปลาระงับการเข้าร้องมารยาทไปก่อนเนื่องจากจะต้องรอ เอ่อให้คดีสิ้นสุดหมายถึงว่าจะต้องรอให้ ศาลตัดสินซะก่อนว่ามีความผิดจริงซึ่ง เรื่องนี้ดิฉันได้เคยพูดไปว่าการผิดมารยาททนายกับการผิดกฎหมายจริงๆแล้วมันเป็นคนละส่วนกันและได้เคยยกตัวอย่างคดีทนายตั้ม ที่ไปถูก แจ้งความลูกความคนหนึ่งแจ้งความเอาไว้ ทั้งที่คดีนั้นเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มีการฟ้องร้องต่อเนื่องจากเออเหมือนกับว่าสืบสวนแล้วเสร็จแล้วก็คือไม่ไม่มีมูลไม่มีมูลไม่ได้มีการร้องต่อศาลแต่อย่างใด แต่ลูกความคนนี้ได้ไปร้องมารยาทไว้ด้วย คณะกรรมการมารยาทก็ตั้งกรรมการสอบและผลการสอบออกมาก็พบว่าไม่ได้มีความผิดตามร้อง เห็นไหมคะว่าในเรื่องของกฎหมายเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของมารยาทเป็นส่วนหนึ่งแม้กฎหมายจะบอกว่าไม่ผิดแต่มารยาทเขาก็ยังสืบต่อ นั่นก็คือว่าการสืบของการสืบสวนของกรรมการมารยาทไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ากฎหมายมองว่าอย่างไรแต่ต้องมองว่าในมารยาททนายนั้นมีความผิดมากน้อยอย่างไรหรือไม่ เรื่องนี้ทนายตั้มได้เอ่อ โทรคุยกับหมอปลาแล้วแล้วก็ชี้แจงให้หมอปลาเข้าใจว่าควรจะรีบไปร้องเพื่อเอาเลขไว้ก่อนเพราะว่าคดีพวกนี้มีอายุความแค่หนึ่งปี ถ้าปล่อยให้เนิ่นนานไปอาจจะหมดอายุความแล้วหมดสิทธิ์ในการร้องมารยาทดังนั้น คิดว่าเดี๋ยวหมอปลาคงจัดทัพตั้งทัพใหม่แล้วก็เข้าร้องมารยาทในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนค่ะ ก็ขอให้เชื่อมั่นในความยุติธรรมว่าทนายตั้มหมอปลาและคุณกันจะหาความยุติธรรมมาให้น้องคนนี้อย่างแน่นอนที่สุดโดยไม่มีการกลั่นแกล้งใครใดทั้งสิ้นว่ากันไปตามพยานหลักฐาน ซึ่งตัวดิฉันเองมองว่าถึงแม้ว่าคดีที่มีการฟ้องร้องกันอยู่ที่ สน.สุทธิสารนั้นจะเพิ่งเริ่มต้น แต่มีหลักฐานมีการยอมรับจากทนายท่านนั้นแล้วว่ามีการล่วงละเมิดเด็กจริงๆการที่ยอมจ่ายเงินการที่ยอมเจรจานั่นแปลว่าได้กระทำผิด เพราะฉะนั้น ตนเองเป็นทนายเด็กไปขอพึ่งพาอาศัยตัวเอง จะใช้ความเป็นทนายนั้นช่วยเหลือเด็กแต่กลับมาละเมิดเด็กเสียเองดิฉันมองว่าตรงจุดนี้เขาผิดมารยาททนายแล้วเต็มที่ซึ่งควรจะต้องไปร้องมารยาทไว้ก่อน ให้ได้เลข คดีให้ได้เลขความเอาไว้ ไม่อย่างนั้นจะหมดอายุอย่างที่ทนายตั้มบอกนะคะเราก็รอดูกันต่อไปค่ะดิฉันเชื่อมั่นในตัวหมอปลาเชื่อมั่นในตัวทนายตั้มเชื่อมั่นในตัวคุณกันและที่สำคัญที่สุดก็คือเชื่อมั่นในความยุติธรรมและข้อเท็จจริง และพบกันใหม่ในเบรกหน้าค่ะ